เลิฟสามครับ ขอบคุณค่ะบ่าวยศขอบคุณค่ะ มาตั้งกล้องรอ รอนกกวัก กำลังพากำลังพาพาลูกกิน กินอาหารอยู่แถวๆนั้น เขาน่าจะเห็นเรานะ ไม่มา เอาอาหารวางไว้ให้แล้ว อ้าว มีนกอันนี้เต้นลงมา ตอนนี้ฝนตกครับที่บ้าน อ๋อเหรอคะ ที่นี่ไม่มีฝนค่ะ สองวันแล้วไม่ตก ร้อนมากเลยสองวันแล้วอบ อบมากๆ ร้อนอบอ้าว อ๋อ ก็เลยขึ้นไม่ได้ใช่ไหมคะ มาแล้วมาแล้วกำลังเดินมาแล้ว กำลังเดินมาทางเราแล้ว กำลังเดินมาแล้วกำลังเดินมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะมาทางนี้ไหม ลูกเล็กๆสองตัวน่ารักมากเลย เขาน่าจะรู้ว่าตรงนี้มีคนอยู่นะ เขาก็เลยไม่มา ตอนนี้ที่บ้านฝนตก ยายทุ่มไปมาแล้วมาแล้วนี่อยู่ใกล้ๆเรานี่ไง นี่มาแล้วค่ะมาแล้ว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  ห้าสิบเจ็ดล้านดวงใจนะคะ ทุกท่านสวัสดีค่ะ ทุกท่านฝากบ้านเบายศด้วยนะคะ เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ ปักหมุดให้ ยอดยอดลดลงเยอะเลยใช่ไหมคะ นี่ไงมาใกล้ๆเราแล้ว ลูกน่ารักด้วยอ่ะ โอ้ไม่คุ้มค่าคุ้มราคาเลยที่ตั้งกล้องรอไว้อะ เออ น่ารักมากเลยอะ ถ้าถ้าสายไปตรงนี้จะเห็นห้องน้ำหน่อยนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ <laughs> เงียบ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  น่ารักมากเลยอะ มีลูกสองตัวด้วย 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 เขาน่าจะเห็นเราแล้วอะ น่าจะเห็นเราแล้วอะ อุ้ยน่ารักมากเลยอะ เนี่ยเอาอาหารวางไว้ให้นั่นนะคะนั่นน่ะนั่นน่ะลูกเขากินอยู่นะ เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยเดี๋ยวทำไฮไลท์ไว้หน่อยนะคะ ตรงเนี้ย น่ารักมากเลยอะ